กูปนนาวี มันไปนั่งอยู่หนู ไอ้นี่พอไปถึงไม่ตีนั่งกับไก่เลี้ยวลบมา พอเลี้ยวลบมาถึงในวัดโบยกเวทีตั้งเวทีได้ออกเช้าแล้วตำตายผู้ดานนั้นเป็นไปเพื่อเตยคิดใหม่ทำไมเรือลาว กลึงกืนกับจ้องผักนี้เต็มควรอยู่กับกู ฮ่าลำบาก ให้รวยตำปลือนี่ เห็นดีมือตึงว่าเจียงดีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าป่าไม้เครื่องดื่มมาแล้ว ก็ให้เจ้าป่าปีความสุขนะครับนาย และท่านได้ให้ของกินเครื่องดื่มจะรับมาด้วย อัน วันนี้น้องปากกาแก้วนี่เป็นลูกเลี้ยงของราชา ใจน้องได้ตา แม่น้องนั้นไปไหนได้แล้ว
ก็แม่ทำผิดกฎบนทินบานไง เอาราชาก็เลยเนรเทศเราจากดินแดนนี้เข้าใจไหม
หลวงพี่ได้เลยนะกูแหละ น้องอยากผีมาตุลาได้ไหมจับ
ฉันอยากมาบอกให้พี่บองลากับพี่สมอทราบไง ฉันวางแผนการเพื่อจะฆ่าองค์ราชินีเมืองนี้และราชธิดา จันทิมาพร พวกมันตายจากโลกนี้ไปวันไหนฉันจะเป็นสีตะไคร้เด็ดพ่อ ฉันได้เป็นองค์ราชินีเข้าใจไหม
อ๋อนี่ใจน้องตั้ม
ใช่ ต่อไปถ้าฉันได้เป็นราชินีพี่บองหลาได้เป็นนายก
ร้อยว่าป้า กูเป็นนายกเองเลยโยบายหมด นี่เออในคุณลองเล่นนโยบายที่ เออสวัสดีครับท่านนายกบองหลา ว่าไงครับท่านรองหม้อ มันแลกูเป็นฟ้ารายเลยแหละ เออผมไม่ได้เป็นท่านรองหรอกครับ แล้วคุณเป็นอะไรครับ ผมเป็นนักข่าวครับ อ๋อนักข่าว ครับ มาจากช่องไหนครับ ช่องคลอดนะ อ่า ร้อยไหนก็ดักเก้านะ ท่านนายกครับ ครับ ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ พักผ่อนนอนหลับครับ เจอพรรคคณะเหลือกแล้วก็ ไม่ต่ำปรีได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่ คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคี คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกก็ติดล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับ ครับครับ ร้อยนโยบายนายกบองลา ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว ท่านนายกครับ ครับ ตอนนี้หมูขึ้นครับ ถ้าท่านเป็นนายกท่านจะทำไงให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลาย ท่านจะทำยังไงอยากให้หมูขึ้น อ๋อตำข้อไปสูงครับ ดับอิฐให้พ้นหัวรับรองว่าหัวก็ไม่ขึ้นครับ ครับครับ ร้อยนโยบายเขา ท่านนายกตอนนี้กุ้งก็ขึ้น ท่านรู้ได้ไงครับ ถ้ากุ้งไม่ขึ้นก็คงไม่พ้นลูกเขือไปมากขนาดนี้ อ๋อเหรอครับ ราคาข้าวของในท้อง